ไฟสัญญาณของรถตำรวจคุณคิดว่าเด็กชายที่ถูกทิ้งโดยย่าจะกลายเป็นเหมือนเดิม แต่ความจริงหลังสิบปีจะทำให้คุณช็อก บ้านเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำความลับและการตัดสินใจของย่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาจะเปลี่ยนชีวิตเด็กชายตลอดไป แสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านหน้าต่างไม้ของบ้านเก่า ฝุ่นลอยอยู่ในอากาศทำให้ทุกการหายใจเต็มไปด้วยความหนักอึ้ง เด็กชายยืนอยู่หน้าประตูรู้สึกถึงความเย็นจากไม้เก่าใต้ฝ่าเท้า ย่าของเขายืนตรงกลางห้องสายตาเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด เด็กชายพยายามไม่ให้ตัวเองสั่นแต่หัวใจเต้นแรงเกินกว่าจะควบคุมได้ ย่าพูดด้วยเสียงนิ่งแต่เต็มไปด้วยความเด็ดขาด เด็กชายรู้ทันทีว่าคำพูดนี้จะเปลี่ยนทุกอย่าง ร่างกายของเขาแข็งทื่อความหวังที่เคยมีจางหายไปทันที กลิ่นไม้เก่าและกลิ่นดินจากสวนหลังบ้านแผ่เข้าจมูก มือของเขาสัมผัสกับกระเป๋าใบเล็กที่เตรียมไว้ ทุกเสียงรอบตัวเหมือนช้าลงลมหายใจของเขากลายเป็นเพียงเสียงเดียวที่ได้ยิน ย่าก้าวเข้ามาใกล้และวางมือหนักบนไหล่เขา เด็กชายรู้สึกถึงแรงกดดันและความอบอุ่นที่ผสมกันอย่างแปลกประหลาด เขาต้องก้าวออกจากบ้านเพื่อเผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้จัก ทุกย่างก้าวบนทางเดินไม้ทำให้เสียงก้องสะท้อนไปทั่ว สายลมพัดผ่านต้นไม้เสียงใบไม้กระทบกันเหมือนเสียงกระซิบ เด็กชายเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเดิม สายตาของเขามองไปยังท้องฟ้าแต่ไม่เห็นความคุ้นเคย ทุกความทรงจำของบ้านเก่าเริ่มเลือนหาย หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความคาดเดาไม่ได้ ร่างกายของเขารู้สึกทั้งอ่อนแรงและตื่นตัวไปพร้อมกัน เมื่อเขาหันกลับไปมองบ้านอีกครั้ง สิ่งที่เห็นทำให้เขาช็อกจนแทบไม่หายใจ บ้านเก่าเหมือนหยุดเวลาทุกหน้าต่างและประตูยังคงเปิดกว้าง แสงแดดยามบ่ายตกกระทบพื้นไม้ทำให้รอยร้าวและฝุ่นชัดเจนขึ้น เด็กชายเห็นเงาของตัวเองสะท้อนบนผนังเก่า แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจที่สุดคือร่างที่ยืนอยู่ในเงามืดของห้องรับแขก ไม่ใช่ย่าของเขาแต่เป็นใครบางคนที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ใบหน้าเรียบเฉยแต่สายตาเย็นเยือกมองเขาเหมือนอ่านทุกความคิด ลมหายใจของเขาติดขัดเหงื่อเริ่มไหลตามหน้าผาก ทุกเสียงในบ้านเหมือนถูกกลืนหายเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นของตัวเอง เด็กชายก้าวถอยหลังความกลัวกัดกินทุกความคิด ร่างแปลกหน้าเคลื่อนเข้ามาใกล้ช้าๆแต่ทุกก้าวหนักแน่นและมั่นคง กลิ่นน้ำมันจากเตาเก่าลอยเข้าจมูกแต่กลับผสมกับกลิ่นเย็นของสิ่งไม่คุ้นเคย เด็กชายรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเอง เขาไม่ใช่เด็กคนเดิมที่ยืนอยู่ตรงประตูอีกต่อไป ทุกความกลัวเริ่มผสมกับความสงสัยว่าตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้น ร่างแปลกหน้าหยุดตรงหน้าเขาใบหน้ามองเขาโดยไม่พูดอะไร แล้วย่าของเขาก็ปรากฏตัวข้างหลังร่างนั้น สายตาของย่าเต็มไปด้วยความเศร้าและความหนักอึ้ง เด็กชายรู้ทันทีว่านี่คือบทเรียนที่เขาจะต้องจำไปตลอดชีวิต ทุกอนูในร่างกายของเขาตึงเครียดความตื่นตัวและความกลัวผสมกันจนเหมือนหัวใจจะระเบิด ในขณะที่เขายังไม่ทันตั้งตัวร่างแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้น เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างเหมือนเขาถูกดึงเข้าสู่ความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้าน สายตาของเขามองไปยังทุกมุมของบ้านเก่าทุกเงาทุกฝุ่นทุกเสียงกลายเป็นปริศนาที่เขาต้องไข หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาและในจังหวะนั้นเอง เด็กชายรู้ว่าทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กชายยืนตัวแข็งสายตาจับจ้องไปที่ร่างแปลกหน้า ร่างนั้นยิ้มบางๆแต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความลึกลับและเย็นชา ย่าของเขาไม่พูดอะไรแต่สายตาของย่าบอกเรื่องราวทั้งหมด เด็กชายเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆรอบตัว ภาพวาดเก่าบนผนังเริ่มเหมือนมีชีวิตเคลื่อนไหวราวกับกำลังสื่อสาร เสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างกลายเป็นเสียงกระซิบชัดเจนขึ้น ร่างแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้พร้อมเอื้อมมือมาสัมผัสไหล่เขา เด็กชายรู้สึกถึงกระแสพลังบางอย่างผ่านตัวร้อนเย็นสลับกัน ทุกความทรงจำเก่าเกี่ยวกับบ้านและย่ากลับผุดขึ้นมาในใจ เขารู้ว่าการตัดสินใจของย่าตลอดหลายปีก่อนมีเหตุผลลึกซึ้งที่เขาไม่เคยเข้าใจ ร่างแปลกหน้าหยุดและย่าพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น คำพูดนั้นกระแทกใจเด็กชายเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ เขารู้สึกทั้งกลัวทั้งสับสนทั้งตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงลมหายใจของเขาและร่างแปลกหน้า เด็กชายก้าวถอยหลังแต่เท้าสะดุดกับกระเป๋าเก่า ในกระเป๋ามีจดหมายเก่าของพ่อแม่เขา ตัวอักษรเรียงร้อยด้วยความรักแต่ซ่อนความลับที่เขาไม่เคยรู้ เมื่อเปิดอ่านเด็กชายรู้สึกถึงความจริงที่ทำให้เขาช็อกจนแทบล้ม เขาเพิ่งเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความบังเอิญ ทุกการตัดสินใจของย่าทุกการทิ้งความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง ล้วนเชื่อมโยงกับความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้มาตลอด เด็กชายหายใจแรงสายตาเบิกกว้างความกลัวความสงสัยและความเข้าใจผสมกันอย่างวุ่นวาย และในชั่วพริบตาเดียวเขารู้ว่าไม่มีทางหวนกลับไปเป็นเด็กคนนั้นอีก เด็กชายยืนตรงกลางห้องหัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ร่างแปลกหน้าก้าวถอยไปและเผยให้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย เด็กชายแทบไม่เชื่อสายตามันคือเงาสะท้อนของตัวเองในอนาคต ย่าของเขายืนข้างๆรอยยิ้มเจือความเศร้าและความเข้าใจ เด็กชายรู้ทันทีว่าการตัดสินใจของย่าไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อให้เขาเติบโตและเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต เขาเห็นภาพอดีตซ้อนอยู่รอบตัวทั้งเสียงหัวเราะและน้ำตาของครอบครัว ทุกความเจ็บปวดทุกความผิดหวังกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต สายลมพัดเข้ามาอีกครั้งคราวนี้เย็นสบายแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่าง เด็กชายรู้สึกถึงความกล้าหาญและความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ย่าก้าวเข้ามากุมมือเขาไว้แน่นเสียงหัวใจของทั้งคู่เหมือนสอดประสาน ร่างสะท้อนของเขายิ้มบางๆก่อนค่อยๆจางหายไปในเงามืด เด็กชายหายใจลึกรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เขาไม่ใช่เด็กชายที่ถูกทิ้งอีกต่อไปแต่เป็นคนที่พร้อมเผชิญโลกกว้าง ทุกความเจ็บปวดและความกลัวกลายเป็นพลังที่ทำให้เขาเข้มแข็งขึ้น เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างแสงแดดอ่อนยามบ่ายส่องเข้ามา บ้านเก่าดูอบอุ่นและคุ้นเคยอีกครั้งแต่สายตาเด็กชายเต็มไปด้วยความหวังใหม่ เขายิ้มอย่างมั่นใจรู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เขาเลือกเอง เด็กชายก้าวออกไปจากบ้านครั้งแรกโดยไม่ลังเล ทุกก้าวบนทางเดินไม้เต็มไปด้วยความหมายและความแข็งแรง บ้านเก่าหลังก็ยังอยู่ตรงนั้นแต่เด็กชายรู้ว่าเขาไม่ใช่เด็กคนนั้นอีกต่อไป ทุกสิ่งที่เคยกลัวและไม่เข้าใจ ตอนนี้กลายเป็นบทเรียนและพลังที่แท้จริง เด็กชายพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่โลกใหม่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและความรู้สึกที่เต็มไปด้วยชีวิต เด็กชายก้าวออกจากบ้านเสียงไม้ดังใต้ฝ่าเท้าเป็นจังหวะที่มั่นคง ลมพัดเบาๆพัดเอากลิ่นดินและใบไม้เข้ามาเต็มปอด ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีส้มอ่อนผสมสีชมพูเสมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ เด็กชายมองไปรอบตัวเห็นต้นไม้เก่าและดอกไม้ที่ยืนต้นอยู่แม้ผ่านเวลานาน ทุกอย่างดูเหมือนสงบแต่ในใจเขายังคงมีความตื่นเต้นและความคาดหวัง เขาสัมผัสถึงความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ในตัวเองมากขึ้นทุกก้าว เสียงนกร้องระหว่างต้นไม้เติมเต็มความเงียบอย่างละมุน เด็กชายยิ้มอย่างสงบแต่สายตายังเต็มไปด้วยความตั้งใจ บ้านเก่าที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ของความกลัวตอนนี้กลายเป็นแรงผลักดันให้เขาโตขึ้น ทุกความทรงจำทั้งน้ำตาและเสียงหัวเราะกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่ไม่อาจลืม เขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่ายแต่เขาเชื่อมั่นในตัวเองและในสิ่งที่ย่าต้องการให้เขาเรียนรู้ เด็กชายหันกลับไปมองบ้านอีกครั้งรู้สึกถึงความอบอุ่นจากรั้วไม้และเงาของย่า หัวใจเขาเต็มไปด้วยความขอบคุณและความหวังใหม่ ทุกก้าวของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตการเปลี่ยนแปลงและความกล้าที่จะเผชิญโลก เขาเดินต่อไปบนเส้นทางดินที่ทอดยาวไปข้างหน้า ลมพัดผ่านผมของเขาและเสียงหัวใจของเขาเต้นรัวเหมือนประกาศว่าการเดินทางชีวิตเริ่มต้นขึ้นแล้ว เด็กชายไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงแต่กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและพร้อมสำหรับทุกสิ่ง ท้องฟ้าเปิดกว้างแสงแดดส่องลงบนเส้นทางที่เขาเลือก เขาก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจทุกย่างก้าว และในใจของเขาเขารู้ว่าความกลัวในอดีตจะไม่เคยหยุดเขาอีก เด็กชายหายใจลึกและเดินต่อไปสู่โลกที่รอคอยเขาอยู่ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยชีวิต เด็กชายเดินไปบนทางดินทอดยาวเสียงกรอบแกรบใต้เท้าเป็นจังหวะที่มั่นคงและหนักแน่น ทุกสายลมพัดผ่านเหมือนกระซิบถึงความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา ท้องฟ้าเปิดกว้างสีทองอ่อนปนชมพูสะท้อนความสงบหลังพายุชีวิต เขามองไปรอบตัวเห็นต้นไม้สูงและดอกไม้ที่ยังคงผลิบานแม้ผ่านกาลเวลา เด็กชายยิ้มบางๆและรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ บ้านเก่าที่เคยเป็นความกลัวตอนนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ทุกก้าวของเขาบนเส้นทางดินเต็มไปด้วยพลังและความตั้งใจ เสียงนกร้องและใบไม้กระทบกันเหมือนเป็นดนตรีประกอบชีวิตของเขา เด็กชายรู้ว่าอนาคตเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่รู้แต่เขาพร้อมเผชิญทุกความท้าทาย ร่างกายของเขาแข็งแรงขึ้นทุกย่างก้าวสายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ หัวใจที่เคยอ่อนแอตอนนี้เต็มไปด้วยพลังและความหวัง เขาหยุดมองกลับไปยังบ้านหลังเก่าแสงแดดส่องผ่านหน้าต่างไม้ รอยยิ้มของย่าผ่านหน้าต่างเหมือนบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผล เด็กชายหันกลับไปมองเส้นทางข้างหน้าและก้าวเดินต่อด้วยหัวใจที่แข็งแรง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความสงบความเข้มแข็งและความกล้าที่จะเผชิญโลก เส้นทางข้างหน้ากว้างไกลและเขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มชีวิตใหม่ด้วยตัวเอง แสงแดดยามบ่ายตกกระทบใบไม้ทำให้ทุกอย่างสว่างไสวอย่างเต็มตา เด็กชายก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจเสียงหัวใจของเขาสอดประสานกับธรรมชาติรอบตัว เขาไม่ใช่เด็กชายที่เคยกลัวอีกต่อไปแต่เป็นผู้ที่เติบโตเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและความหวัง และเส้นทางชีวิตใหม่ของเขาเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับแสงแดดอ่อนและสายลมที่พัดเบา เด็กชายเดินไปตามทางดินเสียงกรอบแกรบของเท้าเขาส่งสะท้อนในความเงียบรอบตัว สายลมพัดเอากลิ่นดินและดอกไม้เข้ามาผสมกับเสียงใบไม้กระทบกันเป็นจังหวะ เขามองไปรอบตัวบ้านเก่าอยู่เบื้องหลังเต็มไปด้วยความทรงจำ ทุกภาพและเสียงจากอดีตกลับมาชัดเจนทั้งน้ำตาและเสียงหัวเราะ เด็กชายรู้สึกถึงความเข้มแข็งและความกล้าที่เติบโตขึ้นในตัวเอง แสงแดดยามบ่ายส่องลงบนเส้นทางดินทำให้รอยเท้าของเขาชัดเจนเหมือนเป็นเครื่องหมายของการเริ่มต้นใหม่ เขาเห็นรังนกบนต้นไม้สูงและนกตัวเล็กบินออกไปเหมือนสัญลักษณ์ของความอิสระ หัวใจของเขาเต้นแรงแต่ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไปแต่เป็นความตื่นเต้นและความพร้อม ทุกก้าวที่เดินทำให้เขารู้ว่าเขาเลือกเส้นทางชีวิตด้วยตัวเอง ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ เด็กชายหยุดมองไปยังท้องฟ้าก้อนเมฆสีทองลอยไปช้าๆ แสงแดดสะท้อนบนใบไม้ทำให้ทุกอย่างราวกับเต็มไปด้วยชีวิต เขาหายใจลึกและรู้สึกถึงความสงบภายในใจ บ้านเก่าที่เคยเป็นความกลัวตอนนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของบทเรียนและความเข้มแข็ง ทุกความทรงจำทุกความเจ็บปวดกลายเป็นพลังที่ทำให้เขาเติบโต เด็กชายก้าวต่อไปด้วยรอยยิ้มและหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง สายลมพัดผ่านผมของเขาเบาๆเหมือนกระซิบว่าอนาคตกำลังรอเขาอยู่ เขามองไปข้างหน้าเส้นทางดินทอดยาวและเต็มไปด้วยโอกาส ทุกย่างก้าวคือการประกาศตัวว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับโลกกว้าง เด็กชายไม่เพียงแค่เปลี่ยนแต่กลายเป็นคนที่เข้มแข็งและเต็มไปด้วยชีวิต และแสงแดดยามบ่ายนั้นส่องลงบนเส้นทางชีวิตใหม่ของเขา เด็กชายเดินต่อไปสายตาจับจ้องไปยังอนาคตที่เขาเลือกเอง หัวใจเขาเต็มไปด้วยความกล้าความหวังและความเข้าใจ ทุกความกลัวในอดีตกลายเป็นบทเรียนที่ช่วยให้เขาเติบโต เส้นทางชีวิตใหม่ของเขาเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับลมหายใจที่มั่นคง และทุกสิ่งรอบตัวยืนยันว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับการเริ่มต้นครั้งใหม่ เด็กชายเดินไปเรื่อยๆรู้สึกถึงความกว้างของโลกที่เปิดรอเขาอยู่ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนมีชีวิตดอกไม้เอนตามสายลมนกบินวนบนท้องฟ้า เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างในใจเหมือนทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาเปลี่ยนเป็นแรงผลักดัน บ้านเก่าหลังนั้นยังอยู่เบื้องหลังแต่ไม่ใช่ที่ของความกลัวอีกต่อไป เขาหยุดมองไปยังบ้านย่าของเขายืนโบกมือให้ราวกับส่งกำลังใจ เด็กชายยิ้มอย่างมั่นใจและเต็มไปด้วยความขอบคุณ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเข้มแข็งและความกล้าที่จะเผชิญสิ่งที่ไม่รู้ ทุกก้าวบนเส้นทางดินข้างหน้ากลายเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตและความหวัง ลมพัดผ่านใบไม้สั่นไหวเสียงธรรมชาติเหมือนเรียกเขาไปสู่ชีวิตใหม่ เด็กชายหายใจลึกสายตาจับจ้องไปยังอนาคตที่รอเขาอยู่ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนสอนเขาว่าความกลัวและความเจ็บปวดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่วันนี้เขาไม่ยอมให้มันหยุดเขาอีกต่อไป เด็กชายก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจทุกย่างก้าว หัวใจเขาเต็มไปด้วยความกล้าความหวังและความพร้อมที่จะสร้างชีวิตด้วยตัวเอง บ้านเก่าและความทรงจำทั้งหมดยังคงอยู่แต่ตอนนี้เป็นพลังที่ช่วยให้เขาเติบโต เขาเดินต่อไปท้องฟ้าเปิดกว้างแสงแดดสาดลงบนเส้นทางชีวิตใหม่ เด็กชายรู้ว่าอนาคตเต็มไปด้วยโอกาสและเขาพร้อมที่จะใช้มัน ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยชีวิตทุกก้าวเต็มไปด้วยความตั้งใจ และเส้นทางชีวิตของเขาเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งพร้อมหัวใจที่แข็งแรงและมุ่งมั่น เด็กชายเดินไปตามเส้นทางดินเสียงเท้าเขาดังก้องเบาๆในความเงียบของบ่ายแก่ ลมพัดเบาๆพัดเอากลิ่นดินและใบไม้เข้ามาเต็มปอดทำให้เขารู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า แสงแดดสาดผ่านต้นไม้สูงสร้างเงาที่สลับซับซ้อนบนพื้นทางดิน เด็กชายหยุดชั่วขณะมองไปรอบๆเห็นความงดงามของธรรมชาติรอบตัว นกตัวเล็กบินผ่านทิ้งเสียงร้องหวานให้ฟังเหมือนเป็นกำลังใจ ทุกความทรงจำเกี่ยวกับบ้านเก่าและย่ากลับมาในใจเขาทั้งน้ำตาและรอยยิ้ม เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เติบโตขึ้นภายในตัวเอง หัวใจเขาเต็มไปด้วยความกล้าความหวังและความมุ่งมั่น ทุกย่างก้าวบนเส้นทางดินเหมือนประกาศให้โลกรับรู้ว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับชีวิตใหม่ บ้านเก่าหลังนั้นยังอยู่เบื้องหลังแต่ไม่ใช่ที่ของความกลัวอีกต่อไป เด็กชายหันไปมองท้องฟ้าสีส้มอ่อนผสมชมพูแสงแดดอบอุ่นสะท้อนถึงความสงบและความหวัง เขาหายใจลึกสัมผัสถึงความสงบที่แทรกซึมเข้ามาในใจ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนยืนยันว่าเขาไม่เพียงแค่รอดแต่เติบโตและเข้มแข็งขึ้น เด็กชายก้าวเดินต่อไปด้วยรอยยิ้มมองไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ลมพัดผ่านผมและเสื้อของเขาอย่างอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยพลังชีวิต ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตั้งใจทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวัง เขารู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความท้าทายแต่เขาพร้อมที่จะเผชิญ เด็กชายเดินต่อไปบนเส้นทางชีวิตใหม่พร้อมหัวใจที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยชีวิต และในทุกย่างก้าวเขารู้ว่าการตัดสินใจของย่าและบทเรียนที่ผ่านมาทำให้เขาเป็นคนที่เขาอยากเป็น เส้นทางชีวิตใหม่เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับแสงแดดยามบ่ายและลมที่พัดเบา เด็กชายก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจและความกล้าที่ไม่เคยมีมาก่อน ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาเติบโตและก้าวไปข้างหน้า หัวใจเขาเต็มไปด้วยชีวิตความหวังและความแข็งแกร่งที่แท้จริง เด็กชายเดินไปตามทางดินยาวท้องฟ้าเปิดกว้างแสงแดดอ่อนสาดลงบนเส้นทาง ใบไม้ไหวตามสายลมเสียงนกร้องประสานกับเสียงเท้าเขาเป็นจังหวะชีวิต เขามองไปรอบๆเห็นทุ่งหญ้าและต้นไม้สูงทุกสิ่งรอบตัวเต็มไปด้วยความสงบและสดชื่น เด็กชายหยุดชั่วครู่หายใจลึกและรู้สึกถึงความเข้มแข็งภายในตัว ทุกความทรงจำเกี่ยวกับบ้านเก่าและย่ากลับมาในใจทั้งความกลัวและความอบอุ่น เขารู้ว่าทุกบทเรียนที่ผ่านมาทำให้เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งและพร้อมสำหรับโลกกว้าง ลมพัดผ่านผมเขาเบาๆเหมือนกระซิบว่าอนาคตกำลังรอเขาอยู่ เด็กชายยิ้มบางๆและก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจทุกย่างก้าว ทุกย่างก้าวบนเส้นทางดินเหมือนประกาศให้โลกรับรู้ว่าเขาเลือกเส้นทางชีวิตด้วยตัวเอง ท้องฟ้าสีทองอ่อนสะท้อนบนใบไม้และดินรอบตัวสร้างความรู้สึกสดใสและเต็มไปด้วยพลัง เด็กชายหันไปมองบ้านเก่าเป็นครั้งสุดท้ายรู้สึกขอบคุณและเข้าใจย่ามากขึ้น หัวใจเต็มไปด้วยความกล้าความหวังและความสงบ ทุกสิ่งที่เคยกลัวและไม่เข้าใจกลายเป็นบทเรียนและแรงผลักดันให้เขาเติบโต เด็กชายก้าวต่อไปท้องฟ้าและลมพัดประกอบกับเสียงธรรมชาติรอบตัว เขารู้ว่าชีวิตข้างหน้าเต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย แต่วันนี้เขาไม่กลัวอีกต่อไป เด็กชายก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางชีวิตใหม่พร้อมหัวใจที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยชีวิต ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยพลังทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตั้งใจ เส้นทางชีวิตใหม่เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับแสงแดดและลมที่พัดเบา เด็กชายก้าวต่อไปด้วยรอยยิ้มสายตาจับจ้องไปยังอนาคตที่เขาเลือกเอง หัวใจเต็มไปด้วยความกล้าความหวังและความเข้มแข็งที่แท้จริง เด็กชายเดินต่อไปบนทางดินท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงทองอ่อนยามบ่าย ทุกสายลมและเสียงธรรมชาติรอบตัวเหมือนกระซิบบอกว่าเขาไม่โดดเดี่ยว เขามองไปยังเส้นทางข้างหน้ากว้างไกลและเต็มไปด้วยโอกาส ทุกความทรงจำจากบ้านเก่าและย่ากลับมาชัดเจนทั้งความเจ็บปวดและความรัก เด็กชายรู้สึกถึงความแข็งแกร่งภายในหัวใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ลมหายใจเต็มปอดเขารู้สึกถึงความสงบและความมั่นใจ ทุกย่างก้าวที่ก้าวผ่านทำให้เขารู้ว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับชีวิตใหม่ รังนกบนต้นไม้สูงบินออกไปทิ้งเสียงร้องหวานราวกับเป็นกำลังใจให้เขา ท้องฟ้าและแสงแดดสะท้อนบนใบไม้รอบตัวทำให้โลกดูสดใสและเต็มไปด้วยชีวิต เด็กชายหยุดชั่วขณะมองไปยังบ้านเก่ารู้สึกขอบคุณและเข้าใจย่ามากขึ้น หัวใจเขาเต็มไปด้วยความกล้าความหวังและความพร้อมเผชิญโลกกว้าง ทุกความกลัวในอดีตกลายเป็นบทเรียนที่ช่วยให้เขาเติบโต เด็กชายก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจทุกย่างก้าว ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยชีวิตทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตั้งใจ เส้นทางชีวิตใหม่ของเขาเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับแสงแดดอ่อนและสายลมเบาๆ เขารู้ว่าอนาคตเต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสแต่วันนี้เขาพร้อมแล้ว เด็กชายก้าวต่อไปสายตาจับจ้องไปยังอนาคตที่เขาเลือกเอง หัวใจเต็มไปด้วยความกล้าความหวังและความเข้มแข็งที่แท้จริง ทุกย่างก้าวเป็นการประกาศตัวว่าเขาพร้อมจะเผชิญโลกด้วยตัวเอง แสงแดดยามบ่ายสาดลงบนเส้นทางดินเสียงธรรมชาติรอบตัวเหมือนสอดประสานกับหัวใจเขา เด็กชายเดินต่อไปด้วยรอยยิ้มสายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความหวัง และทุกสิ่งรอบตัวยืนยันว่าเส้นทางชีวิตใหม่ของเขาเริ่มต้นขึ้นแล้ว เด็กชายก้าวเดินต่อไปบนทางดินยาวใบไม้ไหวตามสายลมเสียงกรอบแกรบใต้เท้าของเขาชัดเจนในความเงียบ ท้องฟ้าเปิดกว้างแสงแดดสาดลงบนต้นไม้และพื้นดินทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูสดใสและเต็มไปด้วยชีวิต เขาหยุดชั่วขณะมองไปรอบๆเห็นทุ่งหญ้าและดอกไม้บานรอบตัว ทุกความทรงจำเกี่ยวกับบ้านเก่าและย่ากลับมาชัดเจนทั้งรอยยิ้มและน้ำตา เด็กชายรู้สึกถึงความแข็งแรงที่เกิดขึ้นภายในตัวเอง สายลมพัดผ่านเสียงนกร้องและใบไม้สั่นไหวเป็นเหมือนดนตรีประกอบชีวิตของเขา เขาหายใจลึกรู้สึกถึงความสงบและความมั่นใจในหัวใจ ทุกย่างก้าวบนเส้นทางดินเหมือนประกาศว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับชีวิตใหม่ เด็กชายหันไปมองบ้านเก่ารู้สึกขอบคุณและเข้าใจย่ามากขึ้น หัวใจเต็มไปด้วยความกล้าความหวังและความเข้มแข็ง ทุกความกลัวในอดีตกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เขาเติบโต เขาก้าวต่อไปสายตาจับจ้องไปยังอนาคตที่รอเขาอยู่ ร่างกายเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตั้งใจ ท้องฟ้าและแสงแดดสะท้อนบนเส้นทางดินสร้างความรู้สึกสดใสและแรงผลักดัน เด็กชายเดินต่อไปด้วยรอยยิ้มพร้อมหัวใจที่เข้มแข็งและเต็มไปด้วยชีวิต ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวังทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความกล้า เส้นทางชีวิตใหม่ของเขาเริ่มต้นขึ้นแล้วพร้อมกับแสงแดดอ่อนยามบ่ายและลมเบาๆเด็กชายก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นใจเขารู้ว่าอนาคตเต็มไปด้วยความท้าทายแต่เขาพร้อมแล้ว ทุกสิ่งรอบตัวสื่อสารว่าเขาไม่เพียงแค่เปลี่ยนแต่กลายเป็นคนที่เข้มแข็งและเต็มไปด้วยชีวิต และเส้นทางชีวิตของเขากำลังเปิดออกไปข้างหน้าเต็มไปด้วยโอกาสและเรื่องราวใหม่ เด็กชายเดินต่อไปด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งสายตาเต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่นที่จะเผชิญโลก ทุกก้าวคือการประกาศว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับชีวิตใหม่ เด็กชายก้าวเดินต่อไปบนทางดินยาวใบไม้ไหวตามสายลมเสียงกรอบแกรบใต้เท้าของเขาชัดเจนในความเงียบ ท้องฟ้าเปิดกว้างแสงแดดสาดลงบนพื้นดินและต้นไม้ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูสดใสและเต็มไปด้วยชีวิต เขาหยุดมองไปรอบตัวเห็นทุ่งหญ้าและดอกไม้ที่ยังคงผลิบานอย่างอิสระ ทุกความทรงจำเกี่ยวกับบ้านเก่าและย่ากลับมาในใจทั้งรอยยิ้มน้ำตาและบทเรียนชีวิต เด็กชายรู้สึกถึงความเข้มแข็งและความกล้าที่เติบโตขึ้นภายในตัวเอง ลมพัดผ่านผมและเสื้อของเขาเหมือนกระซิบว่าอนาคตกำลังรอเขาอยู่ เสียงนกร้องและใบไม้กระทบกันเป็นเหมือนดนตรีประกอบชีวิตของเขา ทุกย่างก้าวบนเส้นทางดินเต็มไปด้วยพลังและความตั้งใจ เด็กชายหันกลับมามองบ้านเก่ารู้สึกขอบคุณย่าและเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้น หัวใจเขาเต็มไปด้วยความกล้าความหวังและความสงบภายใน ทุกความกลัวและความเจ็บปวดในอดีตกลายเป็นบทเรียนและแรงผลักดันให้เขาเติบโต เด็กชายก้าวเดินต่อไปสายตาจับจ้องไปยังอนาคตที่รอเขาอยู่ ร่างกายเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหมาย ท้องฟ้าและแสงแดดสะท้อนบนใบไม้รอบตัวทำให้โลกดูสดใสและเต็มไปด้วยชีวิต เด็กชายเดินต่อไปด้วยรอยยิ้มสายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความหวัง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเข้มแข็งทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความกล้า เส้นทางชีวิตใหม่เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับแสงแดดและสายลมเบาๆเด็กชายรู้ว่าอนาคตเต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายแต่เขาพร้อมแล้ว ทุกสิ่งรอบตัวยืนยันว่าเขาไม่เพียงแค่เปลี่ยนแต่กลายเป็นคนที่เข้มแข็งและเต็มไปด้วยชีวิต เด็กชายเดินต่อไปด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งสายตาเต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่น ทุกก้าวคือการประกาศว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับโลกกว้างและชีวิตใหม่ แสงแดดยามบ่ายสาดลงบนเส้นทางดินเสียงธรรมชาติประกอบชีวิตของเขา เด็กชายเดินต่อไปด้วยรอยยิ้มและหัวใจที่เต็มไปด้วยชีวิต เขารู้ว่าอนาคตกำลังรอเขาอยู่และเขาพร้อมแล้วที่จะสร้างเรื่องราวของตัวเอง ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นแรงผลักดันและกำลังใจให้เขาเติบโตอย่างเข้มแข็ง เด็กชายก้าวเดินต่อไปสายตาจับจ้องไปยังอนาคตที่เขาเลือกเอง หัวใจเต็มไปด้วยความกล้าความหวังและความเข้มแข็งที่แท้จริง และเส้นทางชีวิตของเขาเริ่มต้นขึ้นแล้วด้วยแสงแดดอ่อนลมเบาและหัวใจที่แข็งแกร่ง เด็กชายก้าวถึงปลายเส้นทางดินท้องฟ้าเปิดกว้างเป็นสีทองอ่อนและชมพู เขาหยุดมองไปรอบตัวเห็นต้นไม้สูงและดอกไม้ที่ยังคงผลิบานอย่างอิสระ ลมพัดเบาๆพัดเอากลิ่นดินและใบไม้เข้ามาในปอดทำให้เขารู้สึกสงบและเต็มไปด้วยชีวิต เขาหายใจลึกรู้สึกถึงพลังที่เกิดขึ้นในหัวใจทุกความกลัวและความเจ็บปวดในอดีตกลายเป็นบทเรียน เด็กชายหันไปมองบ้านเก่าอีกครั้งแสงแดดตกกระทบหน้าต่างไม้รอยยิ้มของย่าดูอบอุ่นและสงบ เขารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกบทเรียนและทุกความรักที่ย่าให้ หัวใจเต็มไปด้วยความกล้าความหวังและความเข้มแข็ง เด็กชายก้าวเดินต่อไปบนทุ่งหญ้าเส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยโอกาสและเรื่องราวใหม่ ทุกย่างก้าวสื่อถึงความมั่นใจและความตั้งใจที่จะสร้างชีวิตด้วยตัวเอง เสียงนกร้องและลมพัดผสมกับเสียงหัวใจของเขาเป็นดนตรีแห่งชีวิตที่แท้จริง เด็กชายยิ้มอย่างสงบและมั่นใจรู้ว่าอนาคตเป็นของเขาและเขาพร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่งด้วยความเข้มแข็ง บ้านเก่าและความทรงจำทั้งหมดยังคงอยู่แต่ตอนนี้เป็นแรงผลักดันไม่ใช่ความกลัว แสงแดดยามบ่ายสาดลงบนทุ่งหญ้าเด็กชายก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยชีวิต เส้นทางชีวิตใหม่ของเขาเริ่มต้นแล้วอย่างสง่างามและทุกสิ่งรอบตัวยืนยันว่าเขาพร้อมแล้ว เด็กชายหายใจลึกยิ้มอย่างมั่นใจและก้าวเดินต่อไปสู่โลกกว้างด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและเต็มไปด้วยความหวัง